สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาคณิตศาสตร์กับครูชนิสราสงวนไว้ หรือว่าครูส้มนั่นเองค่ะ วันนี้ยังพบกับหน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะ ก็คือเรื่องเซตก่อนที่จะไปเรียนนะคะ นักเรียนมาทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ เรื่องแรกที่คุณครูจะต้องพูดกับนักเรียนก่อนในวันนี้ก็คือ สรุปภาพรวมเกี่ยวกับการดำเนินการของเซตทั้งหมดนั่นเองค่ะจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้นะคะ ส่วนแรกก็คือการดำเนินการของเซต สัญลักษณ์ แล้วก็เทคนิคการจำค่ะ ครูส้มมีเทคนิคการจำง่ายๆ มาให้นักเรียนได้ใช้กันด้วยนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ intersection สัญลักษณ์ก็คือ A แล้วก็ U คว่ำ B อ่านว่า A intersect B นะคะ ก็คือเอาซ้ำนั่นเอง ต่อไป union ค่ะ ก็คือ A U แล้วก็ B แบบนี้อ่านว่า A union B หรือว่าเอาหมดนั่นเองค่ะผลต่าง A ลบ B นะคะ ก็คือเอาหน้าไม่เอาหลังนั่นเองค่ะ complement ก็คือ A prime หมายความว่าเอา U แต่ไม่เอา A นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนนำเทคนิคพวกนี้ไปใช้ก็จะง่ายต่อการทำโจทย์นะคะ เมื่อวันก่อนคุณครูให้โจทย์นะคะ เป็นตัวอย่าง O-NET ให้กับนักเรียนได้ทำเป็นการบ้าน วันนี้เราจะมาเฉลยการบ้านกันค่ะ เห็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้ก็รู้สึกตกใจใช่ไหมคะ แต่กระบวนการในการทำโจทย์แบบนี้ไม่ยากเลยค่ะ มาลองดูขั้นแรกกันก่อนนะคะ สังเกตมีเซตที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมด สาม เซตด้วยกัน ก็คือเซต A B C แสดงว่าแผนภาพเวนที่ครูกำลังจะวาดอยู่ในตอนนี้ จะต้องมีด้วยกันทั้งหมด สาม วงนะคะ ก็คือวงของ A B แล้วก็วงของ C แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะนักเรียนไปดูข้อมูลที่ได้ก่อนนะคะ แบ่งบริเวณต่างๆออกเป็นทั้งหมด แปด บริเวณด้วยกันนะคะ ลองมาดูว่า แปด บริเวณนี้ได้แก่ตรงไหนบ้างนะคะ อย่างในภาพที่นักเรียนเห็นตอนนี้มีบริเวณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็บริเวณที่ แปด นะคะ ซึ่งทั้ง แปด บริเวณเนี่ยมีความสำคัญมากๆในการทำโจทย์ เรามาดูตัวแรกกันก่อน เห็น A ลบ B นะคะ ครูจะเริ่มจากบริเวณนี้ก่อนเลย นั่นก็คือ A ลบ B หมายความว่าเอาเฉพาะใน A แต่ไม่เอาตัวที่ซ้ำกับใน B ถูกต้องไหมคะ ดูจากภาพเลยค่ะ A แล้วก็ไม่เอา B ดังนั้นก็จะเหลือบริเวณที่ หนึ่ง กับบริเวณที่ สี่ นะคะ ตามภาพค่ะ คุณครูก็เขียนเป็นเซตแบบนี้ให้นักเรียนเห็นชัดๆนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนไปดูตัวที่สองค่ะ ก็คือ A ลบ C นะคะ นั่นก็คือเอา A แต่ไม่เอา C นั่นเอง ดังนั้น A ลบ C ก็คือยึด A เป็นหลัก ลบที่ซ้ำกับ C ออกไป ก็คือลบตรงนี้ไปนะคะ จะได้บริเวณที่ หนึ่ง กับบริเวณที่สองนะคะ ตามภาพเลย สังเกตนะคะที่ผ่านมาคุณครูเริ่มจากการทำในวงเล็บก่อนทุกครั้งเลยนะคะ ต่อไปค่ะก้อนที่สาม นักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าเป็น B intersect C B intersect C หมายความว่าเอาสมาชิกใน B ที่ซ้ำกับใน C นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ซ้ำกันมีใครบ้าง ลองไปดูในแผนภาพค่ะ คุณครูวงบริเวณของ B บริเวณของ C แล้วก็เอาบริเวณที่ซ้ำกันนั่นก็คือเหลือบริเวณสีม่วง นั่นคือบริเวณที่ ห้า แล้วก็บริเวณที่ หก ค่ะต่อไปค่ะก้อนที่ สี่ ที่เราจะทำกันนะคะก็คือ A intersect B intersect C นั่นหมายถึงเอาสมาชิกที่อยู่ใน A B C ที่ซ้ำกันทั้งหมดนั่นเองค่ะ ดังนั้นที่ซ้ำกันทั้งหมดหน้าตาเป็นยังไงลองไปดูกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเอา A B C มาแลเงา แล้วก็ดูบริเวณที่ซ้อนทับกันทั้ง สาม บริเวณเลย นั่นก็คือบริเวณที่ ห้า นั่นเองค่ะจากนั้นค่ะนักเรียนเราทำสี่ก้อนย่อยๆเรียบร้อยแล้ว เราก็จะขมวดก้อนย่อยๆลงไปอีก ก็จะเหลือข้อมูลตรงส่วนที่ ห้า ตรงนี้นะคะ บริเวณข้อมูลที่ ห้า ตรงนี้เกิดจากอะไร ก็เกิดจากข้อมูลของ A ลบ B กับ A ลบ C นั่นเอง ซึ่ง A ลบ B ก็คือบริเวณที่ หนึ่ง กับบริเวณที่ สี่ นะคะ แล้วก็บริเวณที่ A ลบ C ก็คือบริเวณที่ หนึ่ง กับบริเวณที่ สอง เรานำมา intersect กันนั่นเอง intersect กันก็คือเอาซ้ำค่ะ ดังนั้นถ้าเอาซ้ำกันดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยที่มีหน้าตาเหมือนกันก็คือบริเวณที่ หนึ่ง นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบแล้วว่าในก้อนของวงที่ ห้า ที่คุณครูได้วงไว้เนี่ยก็คือบริเวณที่ หนึ่ง นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนยังไม่เข้าใจลองไปดูด้วยภาพกันดีกว่าค่ะ ไปมองบริเวณต่างๆ ตามที่คุณครูแลเงาให้ดูเลยนะคะ บริเวณแรกค่ะ A ลบ B ก็คือเอาบริเวณที่ หนึ่ง กับบริเวณที่ สี่ นะคะ ก็จะเป็นบริเวณสีเหลืองตรงนี้ จากนั้นค่ะ A ลบ C ก็คือบริเวณที่ หนึ่ง กับบริเวณที่ สอง นะคะ ก็คือบริเวณนี้ แล้วเราก็นำทั้งสองบริเวณนี้นะคะมา intersect กันนั่นเอง intersect ก็คือเอาบริเวณที่ซ้ำกัน นักเรียนสังเกตตอนแรกคือสีเหลืองไปผสมกับสีแดงนะคะ ก็จะได้บริเวณสีส้มออกมา ก็คือบริเวณที่ซ้ำกันนั่นเอง ดังนั้นบริเวณที่ซ้ำก็เลยเหลือเพียงแค่บริเวณที่หนึ่งนะคะ ตามภาพเลย นักเรียนจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แบบที่หนึ่งคือพิจารณาข้อมูล หรือรูปแบบที่สองดูจากการแลเงานะคะ ก็จะเห็นภาพชัดเจนเหมือนกันค่ะ จากนั้นค่ะขั้นที่หกค่ะ นักเรียนก็ไปดูก้อนข้างหลังที่คุณครูวงให้นะคะ ก้อนที่ หก ก็คือก้อนของ B intersect C จะได้บริเวณที่ ห้า กับบริเวณที่ หก ค่ะ แล้วก็ A intersect B intersect C ก็จะได้บริเวณที่ ห้า นำมาลบกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการลบกันก็คือเอาตัวหน้าแต่ไม่เอาตัวหลังก็ลบที่ซ้ำกับตัวหลังออกไป นั่นก็คือบริเวณที่ ห้า ลบออกไปแล้วค่ะ ก็จะเหลือบริเวณที่ หก เพียงอย่างเดียว บางคนยังไม่เข้าใจลองไปดูด้วยภาพกันดีกว่าค่ะ ถ้าไปมองด้วยภาพนะคะ บริเวณแรก B intersect C จะได้บริเวณสีม่วงตรงนั้นค่ะ คือบริเวณที่ ห้า กับบริเวณที่ หก ส่วน A intersect B intersect C นะคะ ก็คือบริเวณที่ ห้า ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราเอาทั้งสองก้อนมาลบกันนะคะ ลบกันก็คือเอาตัวหน้าแต่ไม่เอาตัวหลัง ดังนั้นก็จะเหลือบริเวณเดียวก็คือบริเวณที่ หก ตามภาพนี้เลยค่ะ ต่อไปกระบวนการยังไม่เสร็จนะคะ เหลือก้อนใหญ่ๆอีกหนึ่งก้อน เอาสองก้อนนี้มาดำเนินการได้เลยค่ะ ก็คือก้อนแรกนะคะ ก็มาจากก้อนที่ห้านั่นเอง แล้วก็ก้อนหลังค่ะมาจากก้อนที่หกนะคะ ซึ่งนักเรียนได้ทำมาหมดแล้ว ปรากฏว่าในขั้นตอนที่เจ็ดเนี่ยนะคะ บริเวณแรกนะคะ ก็คือบริเวณที่ห้า เหลือเพียงแค่บริเวณเดียวก็คือบริเวณที่หนึ่งนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะ ก็คือมาจากข้อที่หกที่นักเรียนทำไปแล้ว คือบริเวณที่หกนั่นเอง นำทั้งสองบริเวณนี้มายูเนียนกันค่ะ ก็คือเอาหมดเลย เอาหมดเลยก็คือเอาทั้งบริเวณที่หนึ่งด้วย แล้วก็บริเวณที่หกด้วย ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ คราวนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพลองไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ ดังนั้นบริเวณที่เกิดขึ้นนี่คือบริเวณที่หนึ่งค่ะ และอันนี้ก็คือบริเวณที่หกค่ะ เอาหมดทั้งสองบริเวณก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ดังนั้นคำตอบของนักเรียนก็คือเซตที่เป็นบริเวณที่หนึ่งแล้วก็เป็นบริเวณที่หกนั่นเอง คราวนี้ลองไปดูภาพกันดีกว่าค่ะว่าเราควรจะตอบข้อไหนนะคะปรากฏไปดูภาพแล้วค่ะ ภาพที่เหมือนกับที่เราได้ทำมาแล้วก็คือตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ หลายๆคนคงจะตอบถูกกันนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะ คุณครูจะมาสรุปแนวทางในการทำโจทย์แนวนี้กันนะคะ แบบแรกเลยคือนักเรียนจะต้องใช้ผลจากการดำเนินการของเซตเนี่ย แล้วก็สังเกตบริเวณต่างๆ ตามที่โจทย์กำหนดมาให้เรานะคะ อันนี้คือรูปแบบแรก หรือรูปแบบที่สองนะคะ เป็นรูปแบบที่คุณครูแนะนำเลย เพราะว่าจะเหมาะกับนักเรียนมือใหม่ แล้วก็ฝึกทำโจทย์ได้หลากหลายด้วยนะคะ ก็คือใช้การสมมุติสมาชิกลงไปค่ะใส่สมาชิกลงไปในบริเวณต่างๆ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขโจทย์ อย่างที่คุณครูได้ทำผ่านมานั่นเองค่ะ รูปแบบนี้ก็จะง่ายแล้วก็ถูกต้องแน่นอนค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ นักเรียนจะต้องแม่นเรื่องการดำเนินการเซตทั้งหมด ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ ตั้งแต่ A intersect B A union B A ลบ B แล้วก็ A prime หรือว่า A complement นั่นเองค่ะ ถ้าแม่นตรงนี้ก็รับรองทำโจทย์ได้แน่นอนนะคะ ลองมาทำโจทย์กันต่อดีกว่า แต่ว่าจะตอบกันแบบไวๆนะคะ โดยการพิจารณาข้อมูลไม่ใช้การวาดแผนภาพแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ A prime A prime หมายความว่าเอา U แต่ไม่เอา A นั่นก็คือไปดู U ค่ะทั้งหมดแต่ไม่เอา A ดังนั้น U ไม่เอา A ก็ตัดที่ซ้ำกับ A ออกไปค่ะ นั่นก็คือตัด หนึ่ง ตัด สาม ตัด ห้า เจ็ด และ เก้า ก็จะเหลือเซตคำตอบของเซต สอง สี่ หก แปด และ สิบ นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง B prime B prime ก็คือ
เอา U แต่ไม่เอา B ค่ะ
ดังนั้นนักเรียนไปดู B ก่อน B มี หนึ่ง สอง สาม เราไม่เอา B ตัวนั้นค่ะ ก็จะเหลือที่อยู่ใน U ก็คือเซตของ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ต่อไป C prime นะคะ ก็คือเอา U แต่ไม่เอา C นั่นเอง เอา U ไม่เอา C ไปดู C ค่ะ C มี สอง สี่ และ แปด ดังนั้น C prime ก็คือเซตของ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า แล้วก็ สิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ A union B แสดงว่าเอาหมดทั้งใน A และ B ค่ะ นั่นก็คือไปดู A B มีใครบ้าง นักเรียนก็เอามาใส่ให้หมดเลยนะคะ ก็คือตามสิ่งที่นักเรียนเห็นเลยค่ะ อย่าลืมว่าตัวไหนที่มีเหมือนกัน อย่างเช่นหนึ่งนะคะ มีทั้งใน A แล้วก็มีทั้งใน B นักเรียนจะใส่เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ที่มีซ้ำกันจะใส่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ตามหลักการเขียนเซตค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ ห้า A intersect B ก็คือการเอาซ้ำใน A กับ B เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูว่า A กับ B มีใครซ้ำกันบ้าง นั่นก็คือมี หนึ่ง ซ้ำกัน แล้วก็มี สาม ซ้ำกัน ก็เลยตอบเซตของ หนึ่ง กับ สาม นะคะ ต่อไปข้อที่ หก ค่ะ ก็คือเป็นการเอาหมดใน A กับ B ค่ะ แต่สิ่งสำคัญค่ะนักเรียนเห็นไหมว่าตอนนี้มันมีทั้งหมด สอง ขั้นตอนแล้ว เนื่องจากเวลาเราทำโจทย์เราต้องทำในวงเล็บก่อน แล้วก็ค่อยไปทำส่วนที่เหลือนะคะ ดังนั้นขั้นแรกก็เลยต้องทำ A union B ก่อนนะคะ ก็คือเอาหมดทั้งใน A และ B และขั้นที่สองค่ะ ก็คือเอาทั้งหมดตรงนั้นไปใส่ complement ก็คือเอา U แต่ไม่เอา A union B ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะได้เป็นเซตของ สี่ หก แปด และ สิบ นะคะ ซึ่งก็จะต้องทำทั้งหมด สอง ขั้นตอนเนาะ ต่อไปข้อ เจ็ด ค่ะ นักเรียนสังเกตว่ามี A prime intersect กับ B prime นั่นก็คือต้องหา A prime ก่อน ก็คือเอา U ไม่เอา A ขั้นที่สองค่ะ เอา U ไม่เอา B แล้วก็เอาทั้งสองส่วนนี้มาหาบริเวณที่ซ้ำกันนะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับเซตของ สี่ หก แปด และก็ สิบ นะคะ คราวนี้ข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆค่ะ ในข้อที่ หก กับข้อที่ เจ็ด เนี่ย ครูส้มก็เห็นข้อสังเกตว่า เอ๊ะ มันมีข้อสังเกตบางอย่างนะคะ ทั้งสองข้อนี้มีคำตอบเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ได้ข้อสรุปจากข้อสังเกตตรงนี้ว่า A union B ก่อน แล้วก็ไปหา complement เนี่ย จะเท่ากับ A prime หรือ A complement intersect กับ B prime หรือว่า B complement นั่นเองค่ะ ดังนั้นเทคนิคง่ายๆที่คุณครูจะใช้แล้วก็บอกเด็กๆบ่อยๆ ก็คือเหมือนเรากระจาย prime เข้าไปค่ะ พอกระจาย prime เข้าไปก็จะได้เป็น A prime จาก union พอกระจาย prime เข้าไปก็กลายเป็น intersect จาก B เฉยๆ กระจาย prime เข้าไปก็กลายเป็น B prime นะคะ ก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ หรือนักเรียนจะเจอแบบนี้บ่อยค่ะ A prime intersect B prime นักเรียนสามารถหาได้ง่ายๆ โดยการดึง prime ออกมาค่ะ ก็กลายเป็น A union B ก่อน แล้วค่อยไปหา complement นั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบที่ใช้กันนะคะ ต่อไปค่ะ ลองไปทำโจทย์ต่อในข้อที่ แปด นะคะ A intersect B ก่อน แล้วก็ไปหา complement ดังนั้นขั้นที่หนึ่ง เอาซ้ำใน A กับ B นะคะ ก็จะได้เป็นเซตของ หนึ่ง กับ สาม จากนั้นนะคะ เอาไปหา complement ก็คือเอา U แต่ไม่เอา A ที่ซ้ำกับ B นั่นเองค่ะ ก็จะได้เซตคำตอบหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะในข้อที่ เก้า นักเรียนจะเห็นว่ามี A prime union กับ B prime ซึ่งจะต้องมีขั้นตอนในการทำเนี่ยหลายขั้นตอนด้วยกัน ขั้นแรกก็คือเอา U แต่ไม่เอา A นะคะ ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ต่อไปขั้นที่สองค่ะ เอา U แต่ไม่เอา B ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นักเรียนทำมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะสรุปแบบง่ายๆ ให้เข้าใจจากภาพได้เลยนะคะ คราวนี้ค่ะเอาหมดเลยใน A prime กับ B prime ดังนั้นก็มาเขียนได้ข้อมูลเป็นแบบนี้ สังเกตว่าข้อ แปด กับข้อ เก้า เนี่ยก็มีลักษณะคำตอบที่เหมือนกัน ก็เลยเกิดเป็นข้อสังเกตในข้อ แปด และข้อ เก้า ทำให้ได้ข้อสรุปว่า A intersect B ก่อน แล้วก็ค่อยไปหา complement เนี่ยจะเท่ากับ A complement หรือ A prime union กับ B complement หรือ B prime เลยนะคะ พูดกันง่ายว่าให้นักเรียนเนี่ยกระจาย prime เข้าไปเหมือนหลักการข้อที่แล้วเลยนะคะ พอกระจาย prime เข้าไปก็จะได้เป็น A prime จาก intersect ก็กลายเป็น union จาก B เฉยๆก็กลายเป็น B prime นะคะ หรือว่าทางด้านล่างค่ะ A prime union B prime ดึง prime ออกมาค่ะ ก็จะได้คำตอบเป็น A จาก union ก็เปลี่ยนเป็น intersect กับ B แล้วก็ค่อยไปหา complement ที่หลังนะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบด้านล่างเนี่ยนักเรียนจะเจอบ่อยทำให้ขั้นตอนในการหาจาก สาม ขั้นตอนเหลือเพียง สอง ขั้นตอนนะคะ ต่อไปไปดูข้อ สิบ กันดีกว่าค่ะ ข้อ สิบ เนี่ยแน่นอนนักเรียนต้องมีวิธีการทำทั้งหมด สอง ขั้นตอนด้วยกัน ก็คือหา A union B union C ก่อน นั่นก็คือเอาหมดเลยที่อยู่ใน A ใน B ใน C นะคะ จากนั้นไปหา complement ของตัวที่เราเลือกมาแล้วนะคะ ดังนั้นก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะในข้อ สิบเอ็ด เนี่ยนักเรียนสังเกตว่า A prime intersect B prime intersect C prime นักเรียนต้องทำทั้งหมดเนี่ยสี่ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือเอา U แต่ไม่เอา A นะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ ต่อไป B prime ก็คือเอา U ไม่เอา B ได้หน้าตาแบบนี้ ต่อไปเอา U แต่ไม่เอา C ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นเอาทั้ง สาม ก้อน สีส้ม สีชมพู และสีฟ้ามา intersect กัน ก็คือเอาบริเวณที่ซ้ำกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นซ้ำกันก็จะได้เซตของ หก และ สิบ เหมือนกันเลยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดข้อสังเกตต่อมาเช่นกันค่ะ ลองไปดูข้อสังเกตที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งสองตัวนี้ได้คำตอบเหมือนกันนะคะทำให้ได้ข้อสรุปว่า A union B union C ก่อนนะคะทำก้อนนี้ให้เสร็จ แล้วไปหา complement เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ A complement หรือ A prime นะคะ intersect กับ B complement หรือ B prime แล้วก็ intersect กับ C complement หรือ C prime นะคะ หลักการก็เหมือนกับข้อสังเกตที่แล้วแล้วมานะคะครูส้มจะบอกเด็กๆว่าให้จำง่ายๆโดยการเนี่ยกระจาย prime เข้าไปเลย จาก A เฉยๆก็กลายเป็น A prime ค่ะ จาก union ก็เปลี่ยนเป็น intersect ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนั้นนะคะ ลองมาตอบคำถามกันดีกว่า ถ้าคุณครูมี A prime union B prime union C prime จะได้หน้าตาเป็นอย่างไรโหถ้าทำแบบนี้นักเรียนต้องทำทั้งหมด สี่ ขั้นตอนต้องไปหา A prime B prime C prime แล้วก็มาเอาบริเวณที่ union กันอีกนะคะ เสียเวลา นักเรียนจะทำง่ายๆ โดยการดึง prime ออกมาค่ะคำตอบก็คือได้ A intersect B intersect C ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปหา complement นั่นเอง ก็จะเหลือขั้นตอนเพียงแค่ สอง ขั้นตอน ซึ่งง่ายกว่านะคะ ดังนั้นข้อสังเกตมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าข้อ สิบสอง นะคะ นักเรียนตอบไวๆได้แล้ว เพราะว่าเรา ได้มีความรู้ทุกเรื่องหมดแล้วในเรื่องการดำเนินการของเซตนะคะ ข้อ สิบสอง ค่ะ A ลบ B แสดงว่าเอา A แต่ไม่เอา B ดู A กับ B ค่ะ เอาที่มีอยู่ใน A แต่ว่าไม่มีอยู่ใน B นั่นก็คือตัด หนึ่ง ตัด สาม ออกเหลือเซตของ ห้า เจ็ด และ เก้า นะคะ ต่อไปค่ะข้อ สิบสาม A intersect กับ B prime แสดงว่านักเรียนต้องทำทั้งหมด สาม ขั้นตอน ขั้นแรกเอา A มาก่อนค่ะว่า A มีใครบ้าง ต่อมาค่ะ B prime ก็คือเอา U แต่ไม่เอา B ซึ่งทำมาแล้วได้หน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นเอาทั้งสองก้อนนี้มา intersect กันก็คือเอาที่ซ้ำกันนั่นเอง ไปดูที่ซ้ำกันปรากฏว่าก็คือ ห้า เจ็ด และ เก้า ก็เลยตอบเซตของ ห้า เจ็ด และ เก้า ปรากฏว่าทำไปทำมาเกิดข้อสังเกตอีกแล้วค่ะ ข้อ สิบสอง กับ สิบสาม ทำให้เกิดข้อสังเกตเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปลองทำข้อต่อไปก่อนนะคะ คือข้อ สิบสี่ B ลบ C ก็คือเอา B แต่ไม่เอา C ค่ะ นั่นก็คือที่ซ้ำกับ C เราจะตัดออก นั่นก็คือ สอง ตัดออกค่ะ เหลือ B ก็คือ หนึ่ง กับ สาม นะคะ นี่ก็คือ B ลบ C นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ สิบห้า นะคะ B intersect กับ C prime นักเรียนต้องเอา B ก่อนจากนั้นนะคะไปหา C prime มาก็คือเอา U แต่ไม่เอา C ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นเอาทั้งสองก้อนมา intersect กันก็คือเอาบริเวณที่ซ้ำกัน ปรากฏว่าส่วนที่ซ้ำกันก็คือมี หนึ่ง แล้วก็มี สาม นะคะ ก็เลยตอบเซตของ หนึ่ง กับ สาม จากข้อสังเกตที่ได้นะคะ ตั้งแต่ข้อ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทำให้เราได้ข้อสรุปแบบนี้ค่ะว่าถ้าเรามี A ลบ B นะ จะเท่ากับ A intersect กับ B prime ค่ะ ว่าง่ายๆ ถ้ามี A ลบ B อยากเปลี่ยนให้เป็นตัวหลังนะคะ ก็คือคงตัวหน้าไว้ ก็คง A ไว้ สอง เปลี่ยนลบเป็น intersect ค่ะ สาม ใส่ prime ไปที่ตัวหลังนะคะ หรือถ้านักเรียนเจอ A intersect B prime นะคะ ก็คือมีค่าเท่ากับ A ลบ B นั่นเองนะคะ หมายความว่าให้นักเรียนคงตัวหน้าไว้ก็คือคง A ไว้ เปลี่ยน intersect นะคะให้เป็นตัวลบค่ะ แล้วก็เอา prime ตัวหลังออกก็คือจาก B prime เหลือ B อย่างเดียว ก็จะได้เป็น A ลบ B นั่นเองค่ะ จากข้อสรุปนี้ลองตอบคำถามตัวเองดูซิว่า B intersect C prime จะตอบอะไรนะคะ จากขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าขั้นที่หนึ่งคงตัวหน้าไว้ก็คือยังเป็น B เหมือนเดิม ขั้นที่สองเปลี่ยน intersect เป็นลบค่ะ ขั้นที่สามนะคะก็คือเอา prime ตัวหลังออกไปค่ะ ก็จาก C prime เป็น C เฉยๆ ก็จะได้เป็น B ลบ C ดังนั้นถ้าเด็กๆเจอ B intersect C prime หาง่ายๆค่ะ โดยการเอา B ลบ C นั่นเองง่ายมากเลยนะคะ ต่อไปไปลองดูข้อ สิบหก กันนะคะ B ลบ A ง่ายมาก เอา B แต่ไม่เอา A ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ซ้ำกับ A เอาออกไปเลยค่ะ ก็คือมี หนึ่ง มี สาม ที่ซ้ำกัน ดังนั้นเหลือเซตของ สอง ต่อไป สิบเจ็ด ค่ะ C ลบ B แสดงว่าเอา C ไม่เอา B เอา C ไม่เอา B ที่ซ้ำเอาออกไปค่ะ นั่นก็คือ สอง ซ้ำ ก็เลยเหลือเพียงแค่เซตของ สี่ กับ แปด นะคะ ต่อไป A ลบ C ค่ะ เอา A แต่ไม่เอา C เพราะฉะนั้นดู A เป็นหลัก แล้วก็ลบที่ซ้ำกับ C ออกไป ปรากฏว่าไม่มีใครที่ซ้ำกันเลย นักเรียนก็ตอบเซตของ A ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ สิบเก้า ค่ะ C ลบกับวงเล็บ A intersect B เพราะฉะนั้นเจอในวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่งเลยต้องเอา A intersect B ก็คือเอาบริเวณที่ซ้ำกันใน A กับ B ปรากฏว่าจะได้หน้าตาเป็นเซตของ หนึ่ง กับ สาม นะคะ จากนั้นขั้นที่สองเอา C แต่ไม่เอาที่เราเลือกไว้ก็คือที่ A intersect B เมื่อสักครู่ ก็จะได้เป็น C ลบกับเซตของ หนึ่ง สาม นะคะ ก็ปรากฏว่าเซต C กับเซตของ หนึ่ง สาม ไม่มีสมาชิกตัวใดร่วมกันเลยนะคะ ก็เลยตอบเซตของ สอง สี่ และ แปด ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ ยี่สิบ นะคะ ลองทำไปก่อนได้เลยนะ ข้อ ยี่สิบ ค่ะ แน่นอนมีวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อน เอา B union C ก็คือเอาหมดใน B กับ C ค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเอา A ไปลบกับ B union C ก็คือเอา A แต่ไม่เอา B union C ที่เราเลือกไว้ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดู A กับ B union C นะคะ ว่ามีใครที่ซ้ำกันบ้าง ปรากฏยึด A เป็นหลัก A มี หนึ่ง แล้ว B union C ก็มี หนึ่ง ตัดทิ้งค่ะ มี สาม ตัด สาม ทิ้งค่ะ ไม่มีใครเหมือนกันแล้วค่ะ นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าก้อนของ A ลบในวงเล็บ B union C เท่ากับเซตของ ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะต่อไปค่ะหลังจากทำโจทย์ทุกอย่างผ่านไปแล้วเนี่ยคุณครูก็จะมาพูดถึงสมบัติเกี่ยวกับการ complement เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์ในการทำโจทย์มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสังเกตว่าถ้าเป็น complement ก็คือเอา U แต่ไม่เอา A ถ้าเขียน A prime คือเอา U แต่ไม่เอา A หรืออาจจะเรียกว่า A complement ก็ได้นะคะ ข้อแรกค่ะ A complement แล้วก็ complement อีกรอบหนึ่งก็จะได้ A ค่ะ อารมณ์เหมือนประมาณว่าเอา U แต่ไม่เอา A complement ก็จะได้ A นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง เซตว่างแล้วก็ complement ก็หมายความว่าเอา U แต่ไม่เอาเซตว่าง เอา U แต่ไม่เอาเซตว่าง เซตว่างเป็นพื้นที่ว่างเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา U ค่ะ ก็เลยตอบ universe นะคะ ข้อสามค่ะ U prime ก็คือเอา U แต่ไม่เอา U อ่าเอา U แต่ไม่เอา U ในที่นี้ก็คือเซตว่างนั่นเองค่ะ ข้อสี่ค่ะ A union A prime ก็จะได้เป็น universe นั่นเองค่ะ ห้า A union B ก่อนแล้วค่อยไปหา complement นะคะ จะเท่ากับ A prime intersect กับ B prime นะคะ ข้อ หก ค่ะ A intersect B ก่อนแล้วค่อยไปหา complement ก็จะเท่ากับ A prime union กับ B prime นั่นเองนะคะ เราเรียกว่ากฎของ เดอมอร์แกนนั่นเองเอาไปใช้ได้เลย ซึ่งเป็นข้อสังเกตของเราค่ะ วันนี้ก็จะมาสรุปความรู้ที่นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านไปนะคะ ก็คือความรู้จากข้อสังเกตทั้งหลายแหละที่ได้เรียนผ่านไปนั่นเอง เริ่มต้นตั้งแต่ A union B ก่อนแล้วค่อยไปหา complement นะคะ จะเท่ากับ A prime intersect B prime ก็คือว่าง่ายกระจาย prime เข้าไปค่ะ จาก union พอเจอ prime ก็กลายเป็น intersect นะคะ หรือว่าเจอหน้าตาแบบนี้เหมือนกันค่ะ ดึง prime ออกค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็น A union B ก่อนแล้วก็ใส่ complement นะคะ ความหมายเดียวกัน หรือถ้าเจอ A intersect B แล้วก็ค่อยไปหา complement เนี่ย ก็จะเท่ากับ A prime union B prime นะคะ หน้าตาก็คือกระจาย prime เข้าไปหลักการเดียวกับข้อข้างบนเลยค่ะ หรือทางด้านขวาก็หลักการเดียวกับข้อข้างบนเหมือนกัน โดยการดึง prime ออกมานะคะ และสิ่งที่สำคัญตัวนี้น่าสนใจแล้วก็น่าจำมากๆค่ะ คือ A ลบ B จะเท่ากับ A intersect กับ B prime ค่ะ สิ่งสำคัญถ้าเจอ A ลบ B ก็คือคงตัวหน้าไว้ เปลี่ยนจากลบเป็น intersect แล้วก็ใส่ prime นะคะ เพิ่มที่ตัวหลังแบบนี้ ความหมายของทั้งสองก้อนก็จะเหมือนกันค่ะ หรือถ้านักเรียนเจอ A intersect กับ B prime เนี่ย นักเรียนหาได้เลยค่ะ โดยจับมามีค่าเท่ากับ A ลบ B นั่นเอง ก็จะทำให้นักเรียนง่ายต่อการทำโจทย์มากนะคะ ถ้าเจอ A intersect กับ B prime นะคะ ขั้นแรกเลยก็คือให้คงตัวหน้าไว้เห็น A ใช่ไหมคะ คง A ไว้ สอง ค่ะ เปลี่ยนจาก intersect ให้เป็นลบนะคะ ขั้นที่สามค่ะ ดึง prime จากตัวหลังออก ดังนั้นจาก B prime ก็กลายเป็น B เฉยๆนะคะ ก็ได้เท่ากับ A ลบ B นั่นเอง สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ A intersect B prime จะเท่ากับ A ลบ B นะคะ แล้วก็หลักการข้างบนง่ายๆที่ครูส้มบอกว่าใช้การกระจาย prime ดึง prime นะคะ เป็นหลักการที่ครูส้มพูดเพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายนั่นเอง วันนี้ก็กลับไปทบทวนสมบัติเกี่ยวกับการดำเนินการของเซตทั้งหมดนะคะ รวมทั้งการ complement ที่เมื่อสักครู่ได้พูดไป แล้วก็ข้อสังเกตที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้พอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน